สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 10 ธันวาคม 2565 เรามาพบกันกับการสแกนหุ้นนะครับ เพื่อดูหุ้นที่ทรงคุณค่า ทรงคุณค่าจากอะไรครับ ต้องจาก volume
อันดับแรกกดมาที่สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม ปรับเพิ่ม ปรับแก้ไขความคมชัด เลือกขั้นสูง แล้วก็เลือก 720p นะครับ ท่านก็จะได้ความเร็วสูงสุด และหน้าตามันก็จะชัดแบบนี้นะครับ อย่าลืมปลดเพิ่มเสียงนะครับ กดครับ กดเพิ่มเสียงของเครื่องมือของท่านก่อนนะครับ
ในการเข้าซื้อกับเข้าเทรดของนักลงทุนนะครับ ซึ่งถ้า volume เข้ามากสะสมเรื่อยๆนะครับ ขึ้นไปเราก็ทำกำไรอย่างต่อเนื่องนะครับ ภาพโดยทั่วไปนะครับ โดยรวมราคาก็ sideway ออกด้านข้างนะครับ ราคาค่าเงินบาทก็แข็งค่า เงินเยนก็แข็งค่านะครับ ค่าทองก็ยังคงอ่อนกว่า 1,700 เอ้ย 1,800 นะครับ ขออภัยนะครับ 1,800 จุด แล้วก็ค่าน้ำมันนะครับ ค่าน้ำมันก็ยังต่ำกว่า 80 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังลงไปอีกนะครับสำหรับตัว WTI ลงไปที่ 71 ดอลลาร์นะครับ เราก็จะไปดูการสแกนนะครับ เข้าไปในเมนู Market Scanner แล้วก็เข้าไปที่ My Market ตามชื่อที่เราตั้งไว้ แล้วก็เข้าไปดูว่าสแกนออกมาได้ประมาณนี้คือหุ้นทรงคุณค่านะครับ ตัวนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับ เพราะอะไรครับ เพราะเราต้องเข้าไปดูก่อนนะครับ สาเหตุที่เป็นหุ้น 2 ตัวนี้ เพราะว่า 1 นะครับ เราสแกนจากตลาดเซ็ตแล้วก็ตลาดใหม่ MAI นะครับ ใช้ค่าตั้งแต่ 0.5 ถึง 350 บาท เพราะฉะนั้นได้ 2 ตัวนี้ถือว่าเป็นหุ้น 2 ตัวที่โอเวอร์จริงๆ หมายความว่าดีจริงๆนะครับ ดีตรงอะไรครับ ดีตรงที่เลยเส้น 5 วันนะครับ แล้วก็เลยเส้น 200 วัน แล้วก็นะครับมี RSI ทั้งระหว่าง 45 ถึง 65 ก็คือเป็นจังหวะที่ sideway พุ่งขึ้นไป แล้วก็ MACD ก็เป็นจังหวะขาขึ้นเช่นเดียวกัน และพร้อมด้วย Linear Regression นะครับ แล้วก็มี volume ตั้งแต่ 200,000 ขึ้นไปถึง 1 billion นะครับ แล้วก็สุดท้ายตบด้วย Bollinger Band นะครับ ก็มีค่ามากกว่า 0.1% ที่ BTC 20 นะครับ BTM 20 แล้วก็เรียงตามเทรด แล้วก็กด save กด Run Screen ขึ้นมา กี่ครั้งกี่หนก็จะได้ 2 ตัวนี้นะครับ ซึ่งใน 2 ตัวนี้นะครับ มันอยู่ในฝังอยู่ใน 300 คือราคาตั้งแต่ 350 ลงมานะครับ เพราะฉะนั้น 2 ตัวนี้จะเด่นยังไง เราต้องมาดูกัน มาที่ตัวแรกนะครับ ก็คือ BANPU นะครับ indicator ที่เราใช้สแกนเมื่อสักครู่ก็คือมี Bollinger Band มี Linear Regression มี MACD มี RSI แล้วก็ตัว Volume นะครับ ใส่ Volume เข้าไปนะครับ ทั้งภายนอกภายในนั่นก็จะเห็นว่าสำคัญนะครับ ช่วงนี้ Volume เข้ามาทั้งภายนอกประเทศแล้วก็ภายในประเทศนะครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ดังนั้นบทสรุปสุดท้ายของ NVDR ก็คือวันศุกร์ที่ผ่านมา จะเห็นว่ามี volume เข้านะครับทั้ง 2 ตัวเลย นั่นหมายว่าวันจันทร์นี้ราคาก็จะค่อยๆทะยานขึ้นไป แล้วก็แต่ว่าประเด็นคือจะราคาจะขึ้นได้ก็ต่อเมื่อค่าเซตนั้นยังคงจะต้องเป็นสีเขียวหรือเป็นบวกนะครับ จังหวะของราคามันก็จะขึ้นไปอย่างที่เรามี pattern ของราคานะครับ มี pattern ของราคาเมื่อเทียบกับเวลาไปทางขวามือเป็นแบบ Infinity และทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นในกรอบ Linear Regression นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ต่ำสุดก็จะขึ้นไปสูงสุด สูงสุดก็จะลงมาต่ำสุดเป็นแบบนี้ไปไม่สิ้นสุดไป Infinity นะครับ นี่คือทิศทางของราคา ถ้าเราจะย่อลงมันลงมาให้เห็นจะๆนะครับ ว่ามันมีทิศทางเป็นเช่นนั้นหรือเปล่านะครับ เราก็ลองดูนะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ราคานั้นเข้ามาอยู่ในกรอบ linear regression มันก็จะทำการ sideway ขึ้นไปสูงสุด แล้วก็ลงมาต่ำสุด แล้วก็ค่อยๆ sideway ที่จะกลับขึ้นไปที่สูงสุด เป็นแนวนี้นะครับ เป็นไปตามเงื่อนไขแล้วก็ระยะเวลาของ เพราะฉะนั้นจากจุดนี้นะครับเราก็จะเก็งกำไรได้ว่าจังหวะถัดไปที่มันจะ sideway up ขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นราคามันก็คือจะเป็นจังหวะที่อยู่ราคาเริ่มต้นก็คือ 13.60 เราก็จะ sideway ขึ้นไปที่ 14.10 หรือ 00 ก็ได้นะครับ เพราะอะไรครับ ดูเครื่องมือนะครับ MACD ยังคงชี้ขึ้นและอยู่เหนือเส้น Signal RSI ก็กำลังจะชี้ขึ้นไปอยู่ที่ Oversold หรือ Overbought นะครับ ก็คือมันจะเป็นจุดสูงสุดตรงนี้จะเป็นจุดสูงสุดของเขานะครับ ก็คือ RSI ขึ้นมาชน Overbought แล้วก็มันจะย่อตัวลงมานะครับมันจะย่อตัวลงมา step ของมันโดยธรรมชาติก่อนที่มันจะเด้งกลับขึ้นไป เช่นนี้นะครับจริงๆตัวเราอีกเส้นหนึ่งที่เราต้องใส่เข้าไปนั่นคือเส้น moving average 200 วันนะครับ ใส่เข้าไปเปลี่ยนจาก 5 วันเป็น 200 วันนะครับจาก 5 วันเป็น 200 วันนะครับ เปลี่ยนให้เป็นชัดเจนนะครับ เป็นสีขาวอย่างชัดเจน กดอัปเดตนะครับจะเห็นว่าเส้น 200 วันอยู่ด้านล่างพอดีนะครับ นั่นหมายความว่าตัวนี้อาจจะมีการย่อตัวลงมา อาจจะมีการพุ่งไปชนด้านบนนี้ก่อนนะครับที่ 14 บาท ก่อนที่ย่อตัวลงมา แล้วก็ชนเส้น200วัน เราก็จะทำกำไรได้อีกครั้งหนึ่งก็คือเมื่อมันชนเส้น200วันแล้วมันก็จะสวิงตัวขึ้นไปชนด้านบนอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ถึงตรงนี้คือช่องที่จะทำกำไรอีกรอบหนึ่ง แนวโน้มของBANPUก็จะเป็นเช่นนี้นะครับ คือก็จะสามารถเดินขึ้นไปชนด้านบน linear regression นะครับ แล้วก็ค่อยๆ เพราะว่าพอเขาชนเสร็จปุ๊บ MACD RSI นี่ก็คือชน 70 เส้น 70 ปุ๊บ มันต้องย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็มันก็จะย่อตัวลงมาอีกครั้งหนึ่ง เมื่อมาชนเส้น200วันมันก็จะสวิงกลับขึ้นไป เพราะว่ามันมีแรงต้านนะครับ เมื่อไรก็ตามที่เส้น200วันอยู่ด้านล่างนะครับ แรงต้านมันจะสวิงให้ราคานั้นสวิงกลับขึ้นไป นี่คือจุดที่จะทำกำไร ตรงนี้ตอนนี้เราจะทำระวางแผนนี้นะครับทำกำไร 2 จุดจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเมื่อราคาย่อตัวลงมาตรงนี้นะครับ มันก็จะเด้งกลับขึ้นไป อันนี้เป็นจุดที่ 2 อันนี้จุดที่ 1 จุดที่ 2 นี่คือจังหวะในการทำกำไร แล้วตัว BANPU มันก็จะเมื่อมันชนครั้งที่ 1 แล้วก็ย่อลงมาแล้วก็ชนครั้งที่ 2 มันจะเปลี่ยนแกน linear regression ให้ sideway up ขึ้นไปนะลองรอดูต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่านะครับ คือหลังจากที่เรามีประสบการณ์ทั้งหมดทั้งมวลมานี่ ในการเดินทางของราคามันจะเป็นแบบนี้นะเมื่อมันย่อตัวลงมาชนเส้น2ร้อยวัน มันก็จะ สะท้อนกลับไปชน linear regression อีกครั้งหนึ่งเพื่อเปลี่ยนทิศทางของ linear regression ใน sideway up ขึ้นไป เพราะอะไรครับ เพราะBANPUนั้นทำกำไรมาอย่างต่อเนื่องแล้วปีนี้ 3 ไตรมาสล่าสุดทำกำไรไปถึงระดับล้าน ถือว่าBANPUนั้นบริหารงานมาได้อย่างงดงาม แล้วก็น่าจะมีการแบ่งปันผลได้อย่างครอบคลุมนะครับแล้วก็ มีให้นักลงทุนทุกคนได้รับการปันผลที่งดงามนะครับ ปีนี้อาจจะมีการปันผลเพราะว่าผลการดำเนินงานได้ 1 ล้าน กว่าบาทนะครับก็ทำกำไรไปได้นะครับแล้วก็ดู MACD ก็ยังคงชี้ขึ้น volume ก็ยังคงเข้าทั้งนอกทั้งภายนอกภายในนะครับก็หมายว่าราคามันก็จะค่อย sideway กลับขึ้นไป แล้วจะไปที่เท่าไหร่นะไปดู time frame week นะครับเอาใกล้ๆกันก่อนนะครับว่า time frame week เขาบอกว่าราคาจะไปที่ 15 บาท 16 บาท 16 บาท อันนี้ก็คือใกล้ที่สุดนะครับสำหรับ time frame week ก็คือประมาณสักตัว week นี่ก็นับได้ประมาณสัก 5-6 week นะครับราคาจะไปที่ 15-16 บาท แต่นะครับไม่ใช่ว่าเราบอกว่ามันขึ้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 นหลับหูจับหลับตาขึ้นอย่างเดียว ไม่ใช่นะครับ ถ้ามันจะขึ้นไปได้มันจะต้อง ค่อยๆขึ้นไปพร้อมกับมูลค่าของเซ็ตนะครับเซ็ตตอนนี้อยู่ที่ 1,620 กว่าถ้าเซ็ตขึ้นไป 1,670 90 หรือ 1,700 นี้ ราคาจะไปถึงแน่นอนนะครับที่ 15-14 บาท 45 บาท เพราะนั้นBANPUยังไงซะก็ต้องคือพอร์ตถ้าเราจะใช้พอร์ตของBANPU คือเวลาเราเอาตัวBANPUเข้าไว้ในพอร์ตนะครับ เพราะฉะนั้นราคาของ time frame week มัน sideway up ขึ้นไป เดี๋ยวสักครู่มันจะเปลี่ยน time frame day ให้ sideway up ขึ้นไปเช่นเดียวกัน แล้วก็อาจจะเป็นตัวที่ค่อยๆ มีราคาเพิ่มขึ้นมา เรารอBANPUมานานนะครับ แต่ประเด็นก็คือว่า indicator ทุกอย่างมันต้องเป็นไปด้วยกัน อย่างเช่นว่าถ้าเกิดเราบอกว่าราคามันจะไปที่ 15-16 บาทนี้ มันต้องมี interlock ก็คือว่าเซ็ตจะต้องขึ้นไปด้วยนะครับ เซ็ตอาจจะต้องมาที่ 1,700 บริเวณนี้ ก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นราคามันจะขึ้นไปตามเซ็ตนะครับ ถ้าเกิดเซ็ตร่วงลงมา ราคามันก็ไม่ไปตามนะครับ เซ็ตร่วงราคาก็จะร่วงลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง rebalance พอร์ต ถ้าเกิดเซ็ตต่ำลงมากว่า 1,500นะครับ1,530 จุดเนี่ย ตัวBANPUราคามันก็ต้อง sideway down ลงมาด้วยนะครับ ดูจากลักษณะนะครับ ต่ำสุดก็คือบริเวณที่นี้นะครับ ก็คือ 11 12 บาท มันก็จะลงมาอีกรอบหนึ่งตามค่าของเซ็ตนะครับ เพราะฉะนั้น เราต้องให้เซ็ตเขามีจังหวะ sideway กลับขึ้นไปที่1,700ราคาถึงจะไปที่ 14 15 บาท 15 16 บาทก็นะครับBANPUนะครับเรียนให้ท่านทราบตามตรงประมาณนี้นะครับว่า มันจะขึ้นไปแน่นอนนะครับแต่ว่าเซ็ตต้องขึ้นไปด้วยนะครับหมายว่าเซ็ตต้องนำร่องไปก่อนแต่ถ้าดูจากจังหวะ ไม่ว่าจะเป็น MACD หรือเป็น indicator ใดๆนะครับก็บ่งบอกว่ามันยังจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปตัวนี้มี volume เข้าล่าสุดนะครับก็เพราะว่าเซตนั้นบวกขึ้นไปนะครับก็เลยมี volume เข้าก็เลยทำให้ทิศทางนั้น sideway up ขึ้นไปถ้าวันจันทร์วันอังคารมาเซตลงต่อมันก็อาจจะพุ่งขึ้นไปแต่ว่ามันขึ้นไม่นานเพราะว่า ราคามันต้อง reference กับเซตตลาดทั้งตลาดเนี่ยยอมก็แต่เซตนะครับถ้าเกิดเซตมีแรงอ่อนตัวย่อตัวลงไปก็หมายความว่าทั้งตลาดนั้นไม่มี volume หรือไม่มีการซื้อขายก็คือนักลงทุนไม่ซื้อเพราะฉะนั้นเมื่อนักลงทุนไม่ซื้อเซ็ตจะขึ้นไปก็ไม่ได้ท่านก็ลองพิจารณาดูนะครับว่า สิ่งที่เรานำเรียนให้ท่านนั้น มันพอจะมีอะไรที่พอจะเป็นไปได้บ้างนะครับท่านต้องพิจารณาด้วยตัวท่านเองแล้วก็ลงทุนด้วยตัวท่านเองนะครับ เพราะว่าเงินก็เป็นเงินของท่านนะครับท่านใช้สติเพื่อให้เกิดงอกสตางค์ขึ้นมาท่านลงทุนต้องพิจารณาดูดีๆนะครับอย่าให้ใครมาหลอกใช้ท่านหรืออย่าให้ใครมาหลอกกินเงินของท่านทั้งที่ท่านหาเงินมาอย่างยากลำบากเมื่อเรามีเงินอยู่แล้วเป็นเงินของเราเราใช้ด้วยตัวของเราเองทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่หน้าของเราอยู่แล้วก็คือ มือถือซื้อขายได้ทันทีเราไม่ต้องไปรอเหมือนเก่าๆดั้งเดิมที่จะต้องมานั่งเป็น VI ไปแล้วก็ DCA เดือนละครั้งเพื่อเอาเงินเพื่อสะสมเงินเดือนไม่ได้ใช้ทั้งเดือนก็เอามาซื้อก็มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆถ้าเกิดท่านเป็น VI เช่นนั้นก็คือว่าถ้าเป็น VI ก็ สามารถเกาะใครสักคนหนึ่งที่อย่างเช่นอยู่กับบ้านนะครับให้บิดามารดาเลี้ยงเงินไม่ได้ใช้งานก็เอามา DCA ตัวนี้มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับมันเป็นการสะสมเงินก็เหมือนกับว่าการเป็น VI นี้ก็ดีแต่จริงๆคือมันเป็นการสะสมคือเป็นการเป็นเขาเรียกเป็นนักลงทุนที่ ชอบสะสมบวกบัญชีก็ไปเรื่อยๆนะครับแต่จริงๆก็คือว่าถ้าท่านรู้จังหวะการขึ้นขอบเขตของการขึ้นการลงนะครับ รู้จุดสูงสุดของ ราคาหุ้นมันจะไปที่ตรงนี้แล้วก็รู้ว่ามันจะย่อตัวลงมาถึงตรงนี้พอถึงตรงนี้ท่านก็เข้าทำกำไรแล้วมันก็จะ ย่อตัวมันก็จะพุ่งขึ้นไปตรงนี้ แล้วพอถึงตรงนี้เสร็จมันก็ย่อลงมาอีกรอบหนึ่งอันนี้มันแน่นอนกว่าในการทำเงินทำกำไรนะครับเราเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาอธิบายให้ท่านเข้าใจว่าจังหวะของราคานั้น มันจะขึ้นไปได้ก็ต่อเมื่อมันมี volume นะครับแต่ว่ามันจะลงก็ได้มันจะลงได้ก็ต่อเมื่อมันไม่มี volume นะครับทิศทางของเซตนี้สำคัญก็คือยิ่งพูดยิ่ง เล็งให้เห็นว่าถ้าเกิดเรายิ่ง rebalance พอร์ตหรือว่า ทำพอร์ตให้เสมอราคาของเซตได้ยิ่งดีใหญ่เลยนะครับก็เรียนให้ท่านทราบอันนี้หุ้นตัวแรกนะครับพูดไปเยอะแยะเลยแต่เราก็อยากขยายความให้ท่านได้เข้าใจนะครับถึงการลงทุนที่ถูกต้องนะครับ เราไม่จำเป็นจะต้องถือเงินยาวๆ ยาวนานไปขนาดนั้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่เราอยู่หน้ามือแล้ว เราซื้อเราขายเราสั่งซื้อเราสั่งขายด้วยตัวเราเองได้อยู่แล้วสละเวลาสักเช้าต้องจัดสรรเวลานะครับ ว่าต้องจัดสรรให้ถูกนะครับสมมติว่าท่านยุ่งทั้งวันประชุมลูกค้าทั้งวัน แต่ว่ามันจะต้องมีสัก 10 หรือ 5 นาทีที่ว่างนะครับก็มาจัดการตัวนี้ก็ได้นะครับ คือต้อง จัดสรรแบ่งเวลา แล้วก็เอาหุ้นเด็ดๆจาก channel เราก็ได้นะครับ แต่เราไม่ได้ เอามาเพื่อให้ท่านซื้อตาม แต่เราเอามาเพื่อแกะแล้วก็งัดแงะสิ่งที่เกิดประโยชน์ ในหุ้นตัวนั้นๆ เราก็จะมานำเล่าให้เรียนให้ท่านได้ทราบกัน เวลาเล็กๆน้อยๆท่านก็มาดูแล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้งานได้นะครับ ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นจัดสรรเวลาให้ถูกนะครับ อย่ามาบอกว่า ไม่มีเวลาไม่พอ ไม่มีเวลาประเด็นก็คือว่า มันมีมือถือไว้ทำอะไรนะครับ ท่านมีมือถือไว้ ท่านมีiPad อะไรที่มันสามารถสั่งซื้อสั่งขายได้อยู่แล้ว เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นโลกสมัยใหม่เลยนะเกิดท่านบอกอย่างนั้นก็คือคนยุคเก่านะครับ ก็ไม่ยอมปรับปรุงตัวเองสักที เพราะฉะนั้น ก็ยังคงจะต้องเป็นคนที่อยู่กับที่ต่อไปนะครับ เราก็ไม่อยากให้ท่านเป็นแบบนั้นนะครับเราก็เลยเรียนให้ท่านทราบและเข้าใจในสไตล์แบบนี้นะครับ ถัดมานะครับตัวหนึ่งก็คือตัว BEM นะครับ BEM นั้นเป็นเขาเรียกอะไรนะเพิ่งจะ มีการทำกำไรได้นะครับ ก็ BEM นะครับก็เป็นจังหวะมี volume เข้ามานะครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับของ volume นักทุนต่างประเทศ แต่นักทุนชาวไทยนั้นยังไม่ให้ความไว้วางใจนะครับ RSI ชี้ลงนะครับ แม้ว่ามี MACD ชี้ขึ้น แล้วก็ราคาก็ ค่อยๆ บวกขึ้นไป นี่ก็จะบวกขึ้นไปสูงสุดอย่างที่เราเรียนในท่านทราบว่า pattern ของมันก็คือ linear regression สูงสุด เมื่อมันขึ้นมาที่จุดสูงสุด มันก็จะค่อยๆ sideway down ลงมา แล้วก็จะกลับขึ้นไป โดยอัตโนมัติอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นจากตรงนี้ราคามันก็จะขึ้นไปแล้วก็จะโค้งลงมา ตรงนี้ก็จะโค้งลงมาแบบนี้ก็โค้งขึ้นไปแบบนี้นะครับ นี่คือทิศทางของการขึ้นการลงของราคาของ BEM นะครับ BEM ทำไมถึงขึ้นไม่ได้ขนาดนี้เราลองเข้าไปดูใน View Code ของเขานะครับ ต้องไปดูที่ไฮไลท์นะครับ เพราะว่าการดำเนินงานของเขานั้นบวกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ มี PE 65 เท่านะครับ ถือว่ามากทีเดียวนะครับแต่มี U เพียง 0.83 ไม่ถึง 1 นะครับ ถ้า U ก็คือจะต้องมีตั้งแต่ 1 1.1 ขึ้นไปนะครับ ถึงจะถือว่าเป็นหุ้นที่ดีนะครับ แล้วก็มี EPS นะครับที่ 0.12 ก็ถือว่าดีเพราะยังไม่ติดลบนะครับสำหรับตัว BEM นะครับ ก็ถือว่าจะทำกำไรได้ต่อไปนะครับไปดูการดำเนินงานของเขานะครับว่าผลการดำเนินงานล่าสุดในปีนี้นะครับในไตรมาส3ไตรมาสที่ผ่านมา ดูที่ F45 นะครับ ว่าเขานั้นสามารถทำกำไรมาได้อย่างสวยงามอย่างไรนะครับหา F45 ให้เจอก่อนนะครับ นี่นะครับการสรุปผลการดำเนินงานสอบทานเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่ใช่ F45 นะครับหา F45 ก่อนสักครู่นะครับ F45 อยู่ตรงไหนนะ เราค่อยๆหากันไปนะครับ เขาต้องมีการ รายงานไว้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องดูทิศทางของบทสรุปของการดำเนินงานของเขานะครับ ถ้าไม่ใช่ ช่วงนี้เราก็ต้องไปหาตัวที่มัน บอกว่าเป็นผลการดำเนินงานของเขานะครับ ดูเป็น F45 นะครับ เราก็ดู คร่าวๆด้วยนะครับว่าใครให้เป้าหมายไว้อย่างไรนะครับ มีเป้าหมายนะครับคาโอนะครับให้ 10.20 นะครับ สรุปผลการดำเนินงานไตรมาส 3 นะครับ เข้าไปดูนะครับว่าเขาได้กำไรมาเท่าไหร่ ก็จะเห็นว่าได้กำไรมาล้านกว่าบาทไอ้ล้านกว่าหน่วยเป็นพันบาทนะอยู่ นอกวงเล็บก็คือทำกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นปี 64 นั้น 3 ไตรมาสปี 64 ก็ได้ 6 แสน 6 แสนกว่าล้านให้6แสนกว่านะครับแสนกว่าพันล้านบาท แล้วก็ปี 65 นั้นก็ทำกำไรมาได้เป็นล้าน8นะครับ ก็ถือว่าเป็นการดำเนินงานที่งดงามนะครับสำหรับตัว BEM นะครับ ก็ถือว่าทำกำไรให้กับตัวเอง แล้วก็ทำกำไรให้กับนักลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่า ราคานั้นมันย่อมมากับผลกำไรนะครับ ผลกำไรย่อมมากับราคานะครับ เพราะฉะนั้น ราคามันก็จะค่อยๆ ตัวเองว่าจะเป็นอะไรเกิดขึ้นนะครับว่า เขาจะมีสาเหตุอะไรยังไงเกิดขึ้นนะครับ เราก็ต้องปรับใส่ indicator ที่เราใช้ประจำก็จะมี Bollinger Band นะครับแล้วก็ Linear Regression นะครับ แล้วก็ MACD แล้วก็ RSI ใส่เพียงเท่านี้ก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ลองดู แล้วก็จริงๆ ต้องใส่ตัว moving average เพราะมันจะเป็นตัวบ่งชี้หรือว่า เป็นตัวบอกว่าราคามันจะเด้งตรงไหนไม่เด้งตรงไหนนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ เส้น200วันนะครับ ก็อย่าท่านอย่าลืมนะครับควรต้องใส่ จะเห็นว่ามีเส้น200วันอยู่ด้านล่าง ก็คือหุ้นที่เป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไป แล้วก็การันตีได้ว่าลงมาต่ำถึงเส้น200วันมันจะสวิงตัวเองกลับขึ้นไป จากตรงนี้ท่านก็จะเห็นว่าจังหวะของการเดินทางของราคานั้น จากตรงนี้ต่ำสุดมันก็จะค่อยๆขึ้นไปที่สูงสุดนะครับ ก็จะไปที่สูงสุด ถึงสูงสุดหรือยังยังไม่ถึงอาจจะถึงแล้วก็ได้ตรงนี้ก็จะถือว่าสูงสุด แล้วมันก็ย่อตัวลงมาที่ต่ำสุด เราก็ค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่จุดสูงสุดจาก BEM นี้ก็ถือว่าราคาก็จะบ่งบอกว่าจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไป จากตอนนี้ก็คืออยู่ที่ 9.60 แล้วก็มีแท่งเทียนนะครับ แท่งเทียนที่มีไส้เทียนยาวอยู่ด้านล่าง ก็คือราคาในวันจันทร์ที่จะถึงราคาก็จะเสมอตัวหรือสูงขึ้นไปเป็นแบบนี้นะครับท่านก็จากตรงนี้ไปตรงนี้นะครับ ก็จะมีโอกาส ราคาเพิ่มขึ้นไปได้ เพราะว่าถ้าดูจากนักลงทุนนะครับ นักทุนต่างประเทศก็ทยอยเข้านะครับเห็นไหมครับว่านักทุนต่างประเทศนั้นทยอยเข้านะครับตัวนี้ก็คือเป็นอีกตัวหนึ่งที่นักทุนต่างประเทศเข้าแล้วเราเชื่อมั่นได้อย่างไรว่านักทุนต่างประเทศเข้า เราไปดูใน ช่อง NVDR นะครับ เข้าไปดูใน NVDR นะครับเราก็เห็นว่ามีBANPUก่อนเพื่อนเลยนะครับ เราก็หา BEM นะครับ ในหน้านี้อาจเป็น มันเป็นหน้าของตัวเขาเรียกอะไร Top Value นะครับนี่นะครับ BEM นะครับนี่นะฮะ นักทุนต่างประเทศเข้านะครับ แต่เราก็ต้องมั่นใจด้วย volume นะครับนักทุนต่างประเทศเข้ามี volume นะครับก็จะเห็นว่ามี BEM อยู่ใน volume ด้วยนะครับอยู่ในลำดับต้นๆเลยหรือเปล่าต้องลองดูก่อนนะครับมีสิริอยู่ลำดับแรกๆนะครับแล้วก็มีBANPU ก็มี WHA มี CDC SDC ก็ถือว่าเขามีเป็นจังหวะที่นักลงทุนต่างประเทศให้ความนิยมสนใจนะครับ ก็มี BEM นะครับอยู่ลำดับที่ 10 กว่าๆเห็นไหมครับว่านักทุนต่างประเทศนั้นเขาเข้ามาเก็งกำไรในหุ้นที่มีโอกาสนะครับ แล้ว 2 ตัวที่มีโอกาสก็คือBANPUกับ BEM นะครับดังนั้น เมื่อเขาเข้ามาเก็ง 2 ตัวนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็น volume ที่ทำให้ราคานั้นพุ่งขึ้นไป ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้นะครับ ท่านคิดเห็นอย่างไรนะครับ ก็เก็บไว้ในใจแล้วก็นำไป ประยุกต์ใช้งานได้นะครับว่า สิ่งที่เราเรียนให้ท่านทราบนั้น ท่านทราบแล้วท่านจะดำเนินการอย่างไรก็อยู่ที่ตัวท่านเอง เพราะว่า มันมีความเสี่ยงนะครับในการลงทุนทุกอย่างมันมีความเสี่ยงนะครับมันจะมีขึ้นมีลง มันเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับใช้ความมีสติแล้วก็ลองติดต่อดูนะครับท่านนักลงทุนที่เคารพครับ เราสแกนมาให้ได้ 2 ตัว แล้วเราก็นำให้ท่านตัวอย่างให้ดูให้ค้นคว้า เฉพาะในแอปนี้ก็ AspenMobile นี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ มันจะครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น volume ภายในภายนอกประเทศ ข่าวข่าวต่างๆ ที่มีเข้ามามี story อย่างงู้นอย่างนี้ มันจะคือหุ้นจะขึ้นมันจะต้องมี story นะครับเห็นไหมครับการขึ้นของมันต้องมี story ขึ้นไป อันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ท่านได้นำไปดูนำไปใช้นะครับสำหรับท่าน ที่เป็นมือใหม่หรือเป็นมือเก่ากรุณานำไปใช้งานแล้วก็พิจารณาดู สรุปสุดท้ายเราก็อยากให้ท่านแชร์ กดแชร์ฟรีๆแล้วก็ กดถูกใจกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณสำหรับท่านสมาชิกที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาเดือนละครั้งนะครับ ตอนนี้ก็มีสมาชิกประมาณ 70-80 ท่านนะครับ มันก็ยังคงไม่เคลื่อนตัวไปที่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ท่าน ได้สมัครสมาชิกเข้ามา จะได้รับชมคลิปของเรา เราก็เวลาออกคลิปใหม่ๆนะครับ มันก็จะแจ้งเตือนไปนะครับ ทางอีเมลก็เช็คใน ถังขยะดูด้วยนะครับ ว่าข่าวที่เราแจ้งไปนั้นไปที่ถังขยะของท่านหรือเปล่า ไปแก้ไขดูนะครับว่าไม่ให้เป็นถังขยะนะครับ ก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็หวังทุกท่านจะทำกำไรได้นะครับ เป็นกอบเป็นกำเป็นล้านๆเลย เราอยากให้ทุกคนรวยนะครับแล้วก็จะได้ลืมตาอ้าปากกันได้ทั้งชาติทั้งประเทศแต่ถ้าทุกคนเข้าใจแล้วก็รวยไปด้วยกัน ก็เรียนให้ท่านทราบแบบนี้ไว้พบกันนะครับในคลิปถัดไป
Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little.